สวัสดีจ้า สวัสดี FC โอ๊ดเยาว์ ชาแนล พี่น้อง
ไม่อยากได้เพื่อนบอก สวัสดีค่ะ โอ้ย ตำบักหุ่งว่าเป็นหน่วยละจิต
สวัสดีคนดู 8 ล้านคนนะครับ
โอ้ คนอย่างนี้อยู่ทางไหนเนี่ย เป็นบ้าแล้ว กินตำบักหุ่งพี่น้อง โอ้ ทำไมมันอันเศร้าเสียบแบบตำบักหุ่งอะไร
เป็นไงวะ เศร้าเสียบ
มันโดดเนาะ ว่าถูกถูกถูก
มาหาหมู่พี่น้อง มาหาหมู่นี่ เอาซื้อลูกชิ้นทอดลูกชิ้นบ่
เออ
กินข้าวนำกันครับ
ขอยัง
ฮะ
ขอเศร้า
เออ ข้าวเช้า
เป็นแต่จอยเนาะ
เอ้ย เขา ว่าได้ ว่าได้ <laughs> ว่าได้ ว่าได้
เนี่ย
ให้ยังก็ตำบักหุ่งยายแรม
เอาแอนคือตำบักหุ่งว่างหรอแม่
ตำบักหุ่ง
บอกหมู่ซื้อบ้านเถอะ
ตำบักหุ่งยายแรม ยายแรมบ่อยู่ แต่ว่าซื้อร้านข้างยายแรมแทนเลย
แซ่บบ่ บ่เคยกินเลยจ้ะ
ยายหยัง
อย่าถ่ายเอากู
จะถ่ายเอากูซั่น <laughs> มาหาหมู่ของพี่น้อง บ่ถ่ายมึงจั่งใด กูใส่หัวข้อว่ามาหามึงครับ เพื่อนคนสวยท้องป่องกูว่า <laughs> มาหาหมู่พี่น้อง มาหาหมู่
ไปหัวขอจะสั่งเนาะ
พี่กาย ไอ้พี่กายกับมาถ่ายกับนางเลย มาเยี่ยมเยือนเพื่อนนะครับ ไม่ดราม่านะครับพี่น้อง ไอ้โควิดพากันตรวจแล้วหั่นนี่ พากันแย่ดังแล้วหั่นนี่ ตรวจเบิ่งแล้ว บ่มีไผเป็นนะครับ
บ้าอยู่บ้านเฮามีแต่โควิด
โอ้ย บ่เคยตรวจเทื่อเด้ แนวแย่ดังนั่น มาหยดใส่อันนี่ ถืกตำรวจตรวจเยี่ยวแล้วหยดใส่แนวเครื่องตรวจ
อยู่ใส่ใส่
โอ้ น้ำลายแตก ยายแรมเราปิดเลย มาขี่ไปใส่จ้า มาขี่อยู่เฮือนพี่น้อง
บ้านกับอันนี้
อยู่ห่างก็ปลามัน
อยู่บ้านกับนุ่นดุย
จ้า
แซกเมารถ
สวัสดีคนดูครับ มากินข้าวกันพี่น้อง มากินข้าวซ้อมกัน
รถกระบะเหลืองเพิ่นเห็นอยู่
ข้าว
พาเจมาหาเจ
อยู่ไสอยู่นะ
บางทีล่ะ มันปวดข้อเลย
โอเค บ่กินข้าวมันบ่มาแม่
จอย
เออ
ปวดข้อบ่ล่ะ มันหนักท้อง ท้องมันหนักได้แต่ว่าหนักคอ คุณนายนะ พาคุณนายมาหาคุณนายพี่น้อง
จะทำไมล่ะตอนนี้
ฮะ
เอ้า เดี๋ยวซื้อ
ไออัน
มันซื้อไปแล้ว
อัน
โอ้ย เสียแอนเนาะ ระดับ
ให้บักหลาเอากระจกไปหาอยู่ของ
ระดับเจเนาะ เอาเลยพี่น้องมาเลย อันนี้พี่น้อง ถ้าเรามาทางนี้ มาทางกุสุมสิขาไปเลยนี่พี่น้อง ขาดไม่ได้นะครับผมสวัสดีคนดู100คน สู้ๆจ้าสู้ๆพี่น้องสู้ๆครับ
คืออย่าง
เจ้าสู้ๆหมายถึงสู้ๆบอกงูผมบอกสู้ๆแล้ว7
นี่ด่ามาด้วยงูเยอะแข็ง
เดือนแล้วพี่น้อง7 เดือนแล้วงูผมใกล้จะออกแล้วครับแต่ว่าท้องมันน่าจะมัน9 เดือนกว่าล่ะ
ใหญ่แห้งเนาะ7
ความใหญ่
เดือน
ถามว่าลูกแฝดบ่แม่นครับได้ผู้ชายบ่เฮ้ย
ผู้ชาย
สมใจอยากเพราะว่าไอ้แฟนเพิ่นก็อยากได้ผู้ชายนะครับ น้องมาร์คบ่มานำบ่จ้าบ่ค่ะ
อัน FC สิว่าเอาคือว่าเอาแนวกินของแข็ง
เป็นแต่แซ่บอีกแล้วมาพี่น้องมา
น้องมากบ่ได้มาพี่น้อง
สวัสดีคนดู107คนครับ
สวัสดีค่ะ มื้อนี้มา หาเพื่อนสาวบ่ได้เห็นกันบ่แม่น
แต่ก่อนโควิดพุ่นเนาะบ่ได้มาเนาะเฮ้ยแม่นบ่วะ
3 ปีแล้วอะ
ตะกี้เฮามา
3 ปีได้แล้วมั้ง
โอ้โดนโพด3 ปี
อ๋อตั้งแต่เฮาคบกันบ่เด้อ
โอ้ยบ่แม่นดอกเฮ้ยเฮาแต่งงานแล้วก็มาหามันอยู่
เฮาหาเหียนตอนใดอ๋อ
โอ้ยก็ตอนมาหาก็อีดวงกันเด้อยู่หั่นเด้ อีดวงกับเมื่อ
โอ้แต่เฮ็ดงานเซเว่นพุ่น2 ปีแล้ว
โอ้แม่นบ่ บ่ได้เนาะบ่ได้พรโดนเลย
มันโดนแล้ว
จนมันเฮ็ดพุ่นน่ะจนมันเฮ็ดบ้านใหม่เฮ็ดหยังใหม่ล่ะเจอันน่ะ
เออจนมันเฮ็ดเรือนใหม่เฮายังบ่
อู้สวัสดีคนดู112ท่านครับ
เห็นมันเฮ็ดเรือนใหม่เลย
พาเจมาหาเจ
นี่นะว่าเดี๋ยวมาหาเฮียจักรนาเนาะ
ฮะเออแม่นอยู่บ่ค่อยเลยมาหาเฮียน
จักรนา
บ่ปวดข้ออยู่เฮ้ย
เป็นหยัง
อันนักท้องกับนักข้ออันไหนนักกว่ากัน
โอ้
เจแล้วเจแล้ว
ของผม
พาเจมาหาเจบ้าง ผู้หมักทอง
เดี๋ยวไปขายเบิดละโอเด้อ
มันจะซื้อหยัง
เอา
เฮาบ่อยากใส่
ก็ซื้อมาเพื่อขายได้เพิ่นซื้อมาเพื่อขายเด้เฮาบ่ฮู้เด้เอาทั่วอนาคตข้างหน้าทุกข์ยากปากหมองมาขายโลดเด้กู
เวลาเขียนเห็นบ่ ซื้อมาก็เป็นยืดออกเป็นหยังจนรำคาญ
เอามื้อเช้าว่าสิเอามาใส่ขาด
ใช่แล้วมันขาดไป
มันยืดแต่ของเฮาแหม
เขาก็ซื้อมา
บาทหนึ่งขาดเลยก็ซื้อมา
กูนายเด้สะดอก
สิซื้อจักบาทจักบ่ยืดเอา
สิเสียเงินอีกแล้วสะดอก
เฮาสิซื้อแบบกำไรแบบนี้
5 บาทไปแล้ว
เขาก็ซื้อมามื้อไหนกันนี่ลุยแหม
ฮะ
ไปซื้อกันนี่ลุยมื้อไหน
เพียวเพียวเดาดีคักเด้อบ่คืนนี่บ่แพ้ลูกเพิ่น
โอ๊ยอายคนคักเด้อ
สวัสดีก็ดู 136
มากี่กระเดาดีคือกันล่ะในคลิปแพ้วๆ
อายคนคักเด้ออายคนคักเด้อ
เออ เดาคักเดาเนี่ย
ว่าจะซื้อหยังนี่
ส้ม
ซื้อไปตอม
เอ้ยก็ธรรมดาล่ะเขาเจ้าขายแค่นั้นอยู่แล้ว ช่วยกันไปนะครับโควิดพี่น้องมาพี่น้องมากินน้ำกัน
อ่ะอด
แต่ว่าซื้อกำไรแบบนี้นะบ่
Thank you
เอออันนี้มันอันละเท่าไหร่
เออ มันก็แล้วแต่มันมีหลาย
บ่อันนี้
เอากำไรมึงแฮงบ่กันนี่แต่
อันละบาทบ่
เออ
เขียนโพดอยู่กำไรมึงไปไสล่ะ
ว่าใส่มันยืดเอา
มันหนักเว้ย
มันเป็นหยังคือยืด
เขาซื้อเป็น
มันตั้งเยอะมันตั้งเยอะ
กำไรธรรมดาไหมเป็นสายแขนน่ะแม่ขาดแม่งว่าสิใส่มื้อเช้าดิ
แต่เป็นอันมัน
โอ้ยสิได้ครับ
ยืดออก
เขาก็ซื้อ เขาเลยว่าเดือนซ้ำเขาซื้อมื้อใดวะ
บ้านนี้ใส่
อันนี้แก๊
เอาซื้อเมื่ออันไปอันก็มีลุยไหม
งซี่สาวดาวยั่วสมัย
ขาดแล้ว
เรียนพี่น้องขาดอยู่สองขาดไปสองครับขาดไปสองคน
เป็นอันนั้น ต้องเบียบบ่
คนหนึ่งอยู่โคราชเด้อบ่น้ำท่วมแล้วเนาะ
อีแหลนมาเมื่อนั้น เมื่อสิเมื่อยังทักหาเฮาแหม
สวัสดีค่ะสวัสดีคุณนริตาด้วยนะครับพี่น้องเฮ้อ
โอด เอาคุณเลือก
ย่านหมู่
โอด
อย่างไร
กูซ่อนหน่อยๆไหมมึงบอกมึงเขียววัง
เอาคือสิแกงกล้วยเนี่ย
มัน
อย่าบูลลี่เรื่องฟันได้ไหม
เวลา ระวังมันฆ่าท้องเด้อลงเขียว
มันบูลลี่ข่อยพี่น้องมันบูลลี่ข่อยทันทีเลย
ไอเดี๋ยวไปเอานี่กัน
มันแปลว่ายังมาบูลลี่วะกูได้ยินแต่เขาเอิ่นกัน
เอาสวยก่อน
มาเยี่ยมเพื่อนครับพี่น้องเพื่อนกำลังจะคลอดแล้วนะครับ เป็นไงอาการเป็นไงแพ้ท้องอยู่วะ
บ่แพ้แล้วเนาะมัน7 เดือนแล้ว
7 เดือนแล้ว อีก2 เดือนก็ออก
อีก 2 เดือน
ไปตรวจทุกเดือนป่ะ
ทุกเดือน
สุขภาพดีตัว
สุขภาพดีค่ะ การเงินไม่ค่อยคล่อง <laughs> คล่องแต่สุขภาพ
โอ้ยการเงินบ่คล่องรับเจแอนการเงินบ่คล่องข้อห้อมไปบีบได้เด้อไปนวดได้เด้อนั่นปวดเด้อ การเงินบ่คล่องเพิ่นหมู่ไปว่า
แมงวัน โอดก็เสือเขาหลายเถอะโอด
เอามุงได้ซื้อมาแอน
เขาอยู่หน้าคุณแล้วค่ะนกไปเอาเว้ย
เออเมียกูหัวกูกินหลายตัวเฮ้
ก็เลยว่าให้เอาข้าวเหนียวนำ
สวัสดีคนดู158ท่านพี่น้องครับ
กินก่อนเด้อ
คลอดก็ให้คลอดง่ายๆเด้อให้ปลอดภัย
อืมขอบคุณค่ะ
ทั้งแม่ทั้งลูก พุ่นละแต่ถ้าคันสิมาอีกทีนึงก็พุ่นละ
เอา
บักลาน้อยเกิดพุ่นละ
เออ
สวัสดีค่ะเดือนไหนเฮ้ย
เดือนใดเดือนไป สิ้นเดือนพฤศจิกนี่ล่ะประมาณต้นเดือนธันวา เดือนพฤศจิก
บางที่ก็บ่ฮอด
แม่น
แล้วแต่ท้อง
เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับอลิสาสวัสดีคุณอลิสาด้วยนะฮะ มากินของกันพี่น้อง เอาคือเอาตัวละบาทให้ปลา
130
มันคือต้นหน่อยนะฮะ
เฮ้ยแต่ห้องก็ปิ้งบ่ดีว่ะ
เออตัวน้อยเนาะ
ตัวหน่อยแห้งแล้ว
มันมี100 110 120 130
อย่าว่าตำหุ่งผสมกันนี่
เออ ตะกี้เขาละอันฟังต่อ
บ่
เป็นอย่างมันบ่แซ่บ
จังแล้วมึงซื้อร้านใดกัน
กะซิมเบิ่งก่อนแหน่
ซื้ออะไรฝากก็จะซื้อ
กูไปซื้อร้านในแรมไหนในแรมปิดบันมันมีร้านข้างข้างเปิดนะ
เอออย่าแล่มปิดก็เลยได้
ก็เลยคิดว่าโอ้ร้านนี้กล้าเปิดข้างในแรมแสดงว่าแซ่บเสือเป็นไงวะเลยซื้อลองมึง
ยี่แลมบ่แม่นนกเจ้าขายหรอ
หมดแล้วเราขายอยู่ข้างเรื่องซุ่มปิดเด้
เขาเจ้าขายบ่
บ่แม่นนกเจ้าขายบ่
เราเศร้าบ่เศร้ายาวบ่
บ่ฮู้บ่เห็นเราโดนแล้ว
เราปิดร้านนะ
เขาปิดโดนแล้ว
บ่
อืม
ก็สิติดโควิดนี่แล้วเนาะ
สวัสดีคนดู151ท่านพี่น้องครับ
ปลาตัวน้อยเนาะ
เป็นตาแซ่บแต่จ้าน้องเย้าคนสวย
มาเด้อพี่น้องก็สิแซ่บอยู่เด้ข้าวสอบบ่ให้กินข้าวสอบเด้อนี่
น้องเย้าคนสวยดีนะครับผมผลพอกันเด้อเทียตื่นขึ้นมากับ4
ข้าวสอบ
5 6 โมง5 โมงแลง
สวยอีหลี
โอ้ยอย่าบอกทอก็สิตื่นซ้ำกันนั่นตัว
สวยดี ว่า
เอาเยอะๆไปเก็บให้ไปเก็บใส่
เดี๋ยวถ้ามองแล้วมันจะเอาเห็นยัง
แล้วแต่มัน
เอาไปเก็บให้ปวก
เห็ดปวกคือตรงยาสูดแล้วเนาะเห็ดปวกไงเห็นอยู่บ่ลงคลิปขายไงดอกใหญ่ๆยาวๆป่านนี้คนดราม่าป่านนี้
อ้วนไป เอาทิชชู่มาเนี่ย
ไม่ถูกเลยเหรอ
<laughs> คนเบิ่งเป็นแสน
ทิชชู่ยื่นแล้วนอนไม่อยู่
นี่รถตัวนี้กันเสีย
ไม่มีแล้ว
อยู่ไสเฮ้ยเชจู
อยู่ในรถเท่าไหร่นี่
แซ่บๆพี่ครับผม
ตำหูมันหา
ทั้งอ้วนทั้งดำประมาณนี้
โอ้ยดำมาสั่นสูบักขาวนึง นั่น
อิหยังล่ะ อิหยังล่ะเฮาสิจมเฮาสิจม <laughs> แต่ว่าไลฟ์สดนี่จมไปเลยนี่
อิ้วหอก
จมให้ผัวพี่น้อง
กินน้ำตาลหลายวันลูก
สวัสดีคุณดู142ท่านครับผม กินข้าวกันพี่น้อง
อายุเศร้าเหรอวะ
ใช่แล้ว
โอ้
ย่างได้หรอวะ
ก็ ใส่อันน้ำข้ามมัน
สู้คือกินน้ำส้มบ่เป็นนางเอกหนังไทยเลย
เป็นนางเอกเนาะ
มาพี่น้องมา ยั่วๆครับยั่วๆ
ที่เรามากินข้าว
ปูปลาร้าปูปลาร้า
เห็นหมูทอดแล้วคิดพ่อเจ้าของเนาะ
เอาอยากท้องบ่
อึดอัดโซสิออกบ่แล้วสิอยากท้องอีหยังเป็นบ้า
ว่ามันอยากท้องเนาะ
ท้องมันเมื่อยเพราะหยัง
ท้องจนคาดละละ
ไปเฮ็ดงานก็นอนหลับไป
โอ้ยเขานอนอย่างเดียว
ไปฮอดเราก็ไปนอนในออฟฟิศเราก็ไปนอนซื้อของกิน
เขาท้องหนูสิเขานอนอย่างเดียว
มันเมื่อยมันปวดหลัง
ไปซื้อควายใส่ไว้มื้อนั้น
ฮะ
ซื้อควายใส่บ่
เออบอก FC นี่ไผมีควายงามเอาลงให้แหน่เดี๋ยวสิไปซื้อ
โอ้ควายงามติควายเถิกเคยเถิกบ่
ควายแม่ล่ะ
ควายแม่ มันมีสายพันธุ์บ่ควายนี่พวกเล่นควายบ่จักนะ
เออมันก็มีอยู่ดอก
คือมีคือจั่งงัวบ่มีบามันแดงมีหยังจั่งซี้คือจั่งงัวอยู่บ่
บ่ว่าแต่ตัวงามๆเอาลง
อ๋อตัวใหญ่งามติ
มาโลดเดี๋ยวสิไปเบิ่งแหน่
มีหม้องหนึ่งเดะบักน้ำแล้วพี่พัดมันสิขายอยู่
โว้ย
ฮะ ไม่ใส่ละ
ห่วยพู้นแหล้ว ตัวละจักล้านจักล้านแหล้วควายมัน
บ่ต้องว่าดอก
ตัวบักใหญ่หนึ่ง
บ่ต้องถามหาเลาดอกจักล้าน
ควายเลานั่นตัวบักใหญ่เดะจ้อย ซื้อมาเท่าไหร่แล้ว สวัสดีคนดู141ท่านครับผมพี่น้อง
มันอย่างไม่เป็นนะ
กดไลค์กดแชร์นะเอ้าว่าเจ้าคือกินคือจั่งอั่นแปะซาแท้
อืมก็แปลกอะ
แล้วก็เป็นแบบสารเลย
เมี่ยงปลาเผา
เมี่ยงปลาเผาติกินข้าวปุ้นบ่
อืม
มาพี่น้องมา มาเที่ยวหาเพื่อนสาวแล้วครับ
มันยุกเอาวะ
ตะกี้เป็นสาวอยู่ FC ว่าอั่น พอเสียอดพอเสียอดว่าซั่นซุมื้อนี้บ่ได้แล้วพู้นท้องป่องล่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
อ๋อคลอดลูกแล้วก็กลับเป็นสาวคือเก่าล่ะ
เห็นบ่ โอ้เฮาก็เลข3อะเนาะเฒ่าอยู่เนาะพวกเราหลายเนาะ ยอมรับอยู่ว่าบ่เฒ่า
อีกบ่หลายปีก็สี่แล้วจ้ะ
อืออ๋อ ร่างเราก็
เร็วเนาะ
ถ้าขนาดใช้ชีวิตมาจนฮอดอายุ20ปีนอนบ่หลับเอาหมู่ตอนอายุครบ20ปีเอ้าเจ้าของเลข2แล้วบ่20แล้วนะอายุมา20ปีแล้วนะจั่งซี้นะแบบมันเลยวัยรุ่นนะสิเลยวัยรุ่นแล้วจั่งซี้นะ
โอ้
ยังสิคิดฮอดวัยรุ่นอยู่บ่เดี๋ยวนี้
ฮะบ่คิดพ้อหลายคิดพ้อ
รุ่นลูกแล้วเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้ เศร้าแล้วเด้ตะกี้นั่นเฮาอันนั้นอยู่เด้
อืม
ตะกี้เฮาตามกระแสอยู่เด้เฮียง
ก็ม่วนเนาะ
การแต่งตัวแต่งหยังนั่น
อืมธรรมดาล่ะวัยรุ่น
ซุมื้อนี้โอ้ย
บ่ได้ดอกแต่กี้บ่ออกจากบ้านอยู่แล้วคันแต่งตัวบ่ดีน่ะ
อืม
บ่ออกจากบ้านอยู่แล้วต้องเนียบต้องหล่อต้องดูดีต้องสวยแหละผู้ใดก็ได้
เข้าแถวเฮาบ่ได้ช่วงเท่านั้นนี่
เจ้าของบอก
ฮะ
หมายถึงเจ้าของ
ข้อยบ่ข้อยก็บ่
เอาตอนนี้ล่ะ
ข้อยแต่งตัวจั่งใด มาพี่น้องสิลงไลฟ์ได้บัด
อิหยังคือลงไหน
ฮะ
อิหยังคือลงไหน
หมู่เจ้าสิกินเบิดก่อนข้อย
โอ้
ยันสิกินเบิดก่อนเลยมันแฮ่งกินหลาย
ไปซื้อข้าวซื้อหลายบ่ล่ะเฮ้ยว่าซั่น
เออก็ซื้อหลายอะ
ย้านแต่ว่ายิ้มก็ล่ะนาย
เดี๋ยวเอาถ้วยมาแน่
ก็ยังว่าย้านผัวกินบ่อิ่มจั่งว่า
ซื้อข้าวหลายบ่เฮ้ยว่าซั่น
เออ
ซื้อข้าวหลายบ่เพิ่นว่าเพิ่นอยากเพิ่นบ่ยิ้มโอ้เสียดายเด้เนาะ
เออ เอ็งคลำกินอยู่บ่เฮ้ยแอน
ฮะ
มึงคลำกินอยู่บ่นี่หรือกินได้เบิดซุยามบ่
แม่มาเด้บ่แม่นแม่ลูกอ่อน
เอาบ่ทันได้คลอด
อ๋อบ่ค่อยกินได้เบิดเลยบ่บ่เกี่ยวบ่ เนื้อย่างก็กินได้
โอ้
อยากกินแต่เนื้อย่างกูละเงิน
บ่แม่นถามมึงซื่อว่าเนื้อย่างก็กินได้เออแต่ว่าคลอดแล้วคลอดมาแล้วเขาห้ามกินหยังแหน่ หน่อไม้ กินได้บ่หน่อไม้
แล้วแต่คนกินได้
อยากละคน
หรือกินได้แต่หน่อไม้ไร่บ่มันจั่งแซ่บ
เบิดนั่นล่ะ
อยากละคน
เอื้อยข่อยกินเบิดซุอย่าง
เออ
คลอดออกมาแล้วนี่เจ๊ยิงกันแล้วกินเบิดซุอย่างแล้วบ่ผิดอิหยัง
อืม
แต่ว่าข่อยกินเบิดซุอย่าง
พาขวดที่โหลดเนี่ยหมอก็เอาอันข้าวต้มกับไข่เค็มมาให้
อืม
ทอดไก่ใส่ผักขา
โอ้ย
หมอเอามานั่น
หมอเอามาให้
จะมาอยู่โรงพยาบาลบ่ผิดเด้
อ๋อบ่
ข้าวต้มกับไข่เค็ม
อยู่โรงพยาบาลบ่ผิด
มาผิดอยู่บ้านเราบ่
อือ
ผู้เฒ่าเป็นผ้าผิด
โอเคพี่น้องสำหรับไลฟ์นี้ก็เดี๋ยวนะครับผมจะกินข้าวกันแล้วนะครับผมมาไล่ให้พี่น้องเบิ่งกันซื่อฮะ
คุณลงเด้อ คุณลงเด้อ
เดี๋ยวพี่น้องสิรำคาญเดี๋ยวพี่น้องสิรำคาญ
หิวข้าว หิวข้าว โอเคนี่โอ้ย
ซอ
เดี๋ยวว่าพี่น้องสิรำคาญเถอะแต่ว่าหิวข้าว
โอเคพี่น้องครับสำหรับไลฟ์นี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้โอ๊ดเยาว์ ชาแนลด้วยนะครับพี่น้อง เจอกันใหม่ไลฟ์หน้าเนาะ วันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ